ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับมื้อนี้มาพบกับรายการ ยางแตกบันเทิงครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้มีข่าวมานำเสนอครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านข่าวให้พี่น้องฟังเนาะครับเนาะ เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นนะครับที่บ้านเลขที่หนึ่งหกห้าหมู่เจ็ด ตำบลโคกโสขาด อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีวติตครับมื้อนี้มีข่าวกับผู้ใหญ่บ้านเมื่อสั่นว่าหลังจากลูกบ้านได้ไปแสดงความคิดเห็นงานบุญบั้งไฟ ว่าผู้ใหญ่บ้านนี่ขี้โกงครับ เอาบ้านนี้ผู้ใหญ่บ้านคือขี้โกงลูกบ้านจังซี่ครับพี่น้องครับเข้ามาฟังกันเลย นายสถิตศรีวติตครับได้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านว่าผู้ใหญ่บ้านนั้นโกงเงินครับเลี้ยงซื้อบ้องไฟมาจูดนะครับ สำหรับเรื่องนี้ผู้ใหญ่บ้านบ่ยอมรับครับหลังจากหนีไปประเทศพม่าแล้ว โอ้ยผู้ใหญ่บ้านหนีไปประเทศพม่าแล้วพะนะ โอ้ยพี่น้องบ่ได้แล้วครับบ่ได้แล้วมาฟังข่าวต่อไปข่าวมันสับสน ข่าวนี้ เกิดรถพ่วงสิบล้อนะครับบรรทุกอ้อยมาเต็มคันว่าซั่น ได้ประสานงานเข้ากับ รถยนต์ครับ โอ้ยประสานงานกับรถยนต์หมู่เจ้ายังมาหัวอยู่เนาะ หลังจากประสานงานรถยนต์ได้พุ่งดงลงไปทางกกต่ำสะครับพี่น้องครับโอ้ยแต่นี้ตนเพิ่นเนาะรถมอเตอร์ไซค์ขี่มาเห็น เลียดดังออกครับรถมอเตอร์ไซค์ จักที่ไปชนหยังกับเขาบนนั่นก็เลียดดังออกน้ำเขา โอ้ยนอนนอนอเอาเจ้าไหนกะ ขอให้ผู้ประสบภัยทั้งหลายตายไวๆครับ ทีมงานยางแตกบันเทิงเฮานี่อ่าถือว่าเฮ็ดเต็มหน้าที่แล้วสำหรับการอ่านข่าวต่อไปมาฟังเรื่องของสองผัวเมีย นะครับหลังจากที่นอนอยู่ในบ้านในมุ้งน้ำกัน เกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นว่าซั่น ได้เรียกไปเห็นตาสีแดงแดงว่าซั่นว่า อยู่ภายนอกมุ้งนะครับเมียเลยบอกว่าไอ้ไอ้ลุกไปเบิ่งกันนะแม่นหยังนะครับ แม่นผีหลอกบ่ว่าซั่นว่า ออกไปหมาอีแดงหน่อยมาเรียมุ้งครับพี่น้องครับโอ้ยเนาะหมาเขากำลังสิสีกันเสื่องกันถูกับม่านโอ้ยขันจังหวะมนุษย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับยางแตกบันเทิงมื้อนี้เฮากะอ่านข่าวมีสามเรียงนะครับเท่านั้นครับ คลิปหน้าพ้อกันไหมมื้อหน้าพ้อกันไหมคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ